ถ้าคุณอยากพูดภาษาอิตาลีได้จริง คุณต้องเริ่มต้นให้ถูกวิธีนะคะ รู้ไหมคะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เริ่มเรียนภาษาอิตาลีนะคะ ล้มเลิกกลางคันค่ะ เพราะว่าเขามีการเริ่มต้นอย่างไม่ถูกวิธีนะคะ ไม่ถูกวิธียังไง อย่างเช่น ท่องคำศัพท์นะคะ ก็คือท่องไปเรื่อยๆ ท่องไปเรื่อยๆนะคะ แต่ไม่ได้เอาไปใช้นะคะ พอท่องไปไม่ได้เอาไปใช้เราก็ลืมอ่ะแล้วอันที่ท่องเมื่อวานก็จำไม่ได้ อันที่ท่องวันนี้ก็จำไม่ได้ อันที่ท่องวันก่อนก็จำไม่ได้นะคะ ทำให้เราไม่อยากเรียนแล้ว เพราะเรารู้สึกว่าเราความจำไม่ดีนะคะ อันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ เหตุผลที่สองก็คือ คุณไปเรียนในสิ่งที่ระดับความรู้ของคุณน่ะยังไม่เหมาะนะคะ ยังไม่เหมาะกับเรื่องนั้นๆ อย่างเช่นเรียนในสิ่งที่ยากเกินไป ในเมื่อพื้นฐานของคุณยังไม่ดีนะคะ แต่คุณก้าวข้ามไปเรียนสิ่งที่ยากยากกว่าระดับที่คุณต้องรู้อะค่ะ มันก็ทำให้คุณเอาไปใช้ไม่ถูก มันทำให้คุณสับสน มันทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมภาษาอิตาลีมันยากจังเลยนะคะ ทำให้คุณท้อแล้วก็ล้มเลิกที่จะเรียนนะคะ อ่ะ ถ้าเกิดใครอยากจะเรียนแบบถูกวิธีนะคะ ในคอร์สของเปิ้ลที่เปิดเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ช่วงวันที่ สิบ สัปดาห์ที่ สิบ นะคะ ก็คือเปิดตั้งแต่ เอ หนึ่ง เอ สอง แล้วก็ บี หนึ่ง นะคะ ก็จะมีนะคะ เอ หนึ่ง มี grammar สนทนานะคะ ส่วน เอ สอง บี หนึ่ง นะคะ มี grammar สนทนาแล้วก็ pratica นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่จำเป็นต้องเลือกเรียนจริงๆ คอร์สใดคอร์สหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดไม่เคยเรียน grammar มาเลยนะคะ เปิ้ลอยากให้คุณมาเรียน ลงเรียนคอร์ส grammar ก่อน เพราะว่าคอร์ส grammar ของเปิ้ลเนี่ยไม่ใช่แต่จะเอาหลักการมาให้อย่างเดียวนะคะ ใน grammar ก็ยังมีบ้างที่สอดแทรกการสนทนาเข้าไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเลือกเรียนสนทนาโดยที่คุณไม่สนใจ grammar นะคะ คุณจะพูดไม่ได้ คุณจะงง เพราะคุณไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของเขามันเป็นยังไงนะคะ ดังนั้นนะคะ ในคอร์สนะคะ มีครูสองคน มีเปิ้ลนะคะ อธิบาย grammar ให้คุณเข้าใจฟังด้วยภาษาไทยนะคะ อธิบายง่ายๆจากไทยเป็นไทย ไม่ต้องไปแปลสองชั้นสามชั้นนะคะ แล้วก็มีครูชาวอิตาเลียนนะคะ ที่ได้รับการรับรองจากสถาบันจากอิตาลี ให้สอนภาษาอิตาลีให้ชาวต่างชาติได้นะคะ ดังนั้นคอร์สที่ออกแบบมานะคะสำหรับชาวต่างชาติโดยเฉพาะคนไทยของเรานะคะ ขีดเส้นใต้นะคะ ออกแบบมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็เราจะมีชาวต่างชาติเอาไว้ให้เราฝึกออกเสียง เขาจะให้เทคนิควิธีการออกเสียงแต่ละคำของเรา คำไหนเราออกเสียงถูก คำไหนเราออกเสียงไม่ถูก เราปรับปรุงอะไรได้บ้าง เขาก็ช่วยเราปรับปรุงนะคะ แล้วเราก็จะได้จะแล้วเราก็จะยังได้ฝึกโต้ตอบกับเขานะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เรียกว่าในหนึ่งคอร์สเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้ครบทุกทักษะนะคะ ฟังพูดอ่านเขียนนะคะ ถ้าเกิดใครที่ อยากจะจัดเต็มนะคะ เปิ้ลแนะนำนะคะให้ลงทั้ง grammar แล้วก็สนทนา แต่ถ้าเกิดเราจำเป็นต้องเลือกนะคะ ขอให้เราเลือก grammar ก่อนถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยนะคะ เพราะว่าใน grammar นะคะ มันมีส่วนที่ที่สำคัญไม่งั้นเราจะเอาไปต่อยอดกับสนทนาไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะไปไม่ใช่ว่าเปิ้ลจะให้เราท่องประโยคไปแล้วก็เอาไปใช้แบบเนี้ยเราจะประยุกต์ใช้ไม่เป็นนะคะ ดังนั้นเราต้องเข้าใจที่มาที่ไปของเขาด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะเอาจริงแล้วนะคะ อยากจะเอาจริงแล้วไม่อยากจะไปเรียนรู้แบบสเปะสปะ ไม่อยากจะไปใช้ Google Translate เวลาคุยกับแฟนคุยกับครอบครัวของแฟนนะคะ อยากจะสื่อสารด้วยตัวเองนะคะ อยากจะเอาจริงแล้วทักข้อความมานะคะ มาขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เปิ้ลไม่ดุนะคะ ทักมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เปิ้ลดีใจแล้วก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลกับเรานะคะ ถ้าเกิดคุยกันแล้วมันไม่ตรงกับสไตล์ของเรานะคะ เปิ้ลไม่บังคับนะคะ เพราะเปิ้ลไม่เคยบังคับนักเรียนมาเรียนกับเปิ้ลอยู่แล้วนะคะ เปิ้ลอยากได้คนที่เต็มใจแล้วคนที่อยากจะพร้อมอยากจะเอาจริงในภาษาอิตาลีจริงๆนะคะ เพราะเปิ้ลก็อยากจะสอนคนที่เอาจริงจริงๆนะคะ ไม่ว่านักเรียนเก่าของเปิ้ลเนี่ยก็จะรู้ว่าเวลาเปิ้ลมีอะไรมีเทคนิคมีความรู้อะไรเปิ้ลก็จะให้เต็มที่นะคะ ไม่มีการหวงไม่มีการกักความรู้เด็ดขาดนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเอาจริงกับภาษาอิตาลีนะคะ ทักมาคุยกันนะคะเช้าๆ